สวัสดีครับผมสวัสดีตอนเช้าๆครับผมนี่อันนี้ก็ออกจากป่าจากเขาแล้ว อันนี้ก็ตื่นสายไม่รู้ภารกิจตัวเองอะไรเช้านี้ไป ไปดูภารกิจตัวเองเช้านี้คือภารกิจคืออะไร อยู่ในป่าก็ฝนตกต้องสองวันสามวัน ไปพร้อม ไปไปดูภารกิจผมเช้านี้คืออะไรกัน ไปไปดูตอนเช้าภารกิจของผมคืออะไรเฮ้ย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 ทำอะไรนั่น ฮะ อืม ไปไปนำบ่ กระสอบ เฮ้ยไปนำให้ยังกันกลับไหม กลับกลับ ไปแล้วเนาะตามไปแล้วเนาะ ไปกลับไป กลับกลับกลับ กลับไหม พาน้องกลับไป ให้พี่ถือเหรอโอเค โอเค นี่ จัดการให้ใช่ไหม อ่า
ทนสีเรสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวาทันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง
นี่น้องอักบ้าวันนี้ภารกิจอะไรตอนเช้า เราพอพระ อ๋อถือปิโตด้วยนะวันนี้เป็นเด็กวัดนะ
เออเด็กวัด
เด็กวัดนะอ๋อ
ไปแล้ว
ไป เซ เซ
อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวาทานติอายุวันโนสุขัง ภาลัง
หลวงตาจะมาจำพรรษาอยู่นี่กี่กี่พรรษาครับ
โอ้จักเลยหลวงพ่อบ่เคยกุมบาตรเดิน อย่างนี้จักทีดอก
อืม
ถ้าบ่ไหนเดินกุมบาตรไกลๆหลวงพ่อก็เลื่อนหนีไปเรื่อยๆแต่หลวงพ่อต้องไปเขาปริวาสที่สามเดือน
ครับ ไปเขาอยู่กันไหนครับ
ที่โคราชเขาจัดทุกอำเภอเลยทุกวัดเลย
อ๋อ
เขาปริวาสนี่ จนกระทั่งหลวงพ่อได้มานี่แหละ
ครับ
หลวงพ่อไปจนขอนแก่นไปจนจังหวัดเลย
อ๋อ เออ
ไป หลวงพ่อเคยไปเที่ยวตั้งแต่เป็นหนุ่มตั้งแต่ยังไม่ได้บวชอยู่อุบล
เหรอครับ อุบลนี่ผมผมก็มาจากอุบลคือเหมือนกัน
มีเพื่อนอยู่นั่นอยู่คนหนึ่ง
อ๋อ อืม
หลวงพ่อเคยไปฝากของไว้ที่บ้านบ้านหมอทอง
นี่นี่นี่ลิงลิงอย่ากินทุเรียน โอ้ย อืม ไป จะเดินนำหลวงตาไปด้วย นะสิ เดินนำหลวงตาไปด้วย ฮะ
หาพระวัติมาสักถึงวันนี้ก็ที่มานั่นแหละ อาภิวาทนาสีเลสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวาทันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง
หลวงพ่อไอ้ ก็คือจะมาจำพรรษาที่นี่เลยใช่ไหมครับ
มาท่านส่งเงินไปหลับมาได้เนี่ย
อ๋อ
นั่นแหละ
อืม
ถ้าเองไม่จำเลยที่ทำยังไง
แล้วครับ
แล้วพระโคราชนี่ หลวงพ่อคูณน่ะ
ครับ
อยู่ไม่ไกลกันหรอก
ทางนี้ครับอ่านั่นแหละ อ๋อ
แล้วก็หลวงปู่คงนั่นแหละ
ครับ
ฉันมันเป็นลูกศิษย์หลวงปู่คงหลวงปู่คูณนั่น
อ๋อลูกศิษย์หลวงปู่คงปู่คูณ
พูดแล้วก็ต้องอยู่
ครับ
เขาส่งเงินไปหลับแล้วเราจะหนีเขาก็ไม่ได้
อ่า
ยังไงเหนื่อยจำไหนก็ต้องอยู่เลยลูกเอ้ย
ครับผม
อภิวาทนาสีเลสนิจังวุธาปจายโนจัต ตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง
เอ้ย
เสร็จแล้ว เรา กลับบ้านเรา
กลับบ้านเรานะ
ได้
น้องอังบากับบังเซ
เออ ป่วยหมดแล้ว
ป่วยหมดแล้วครับ
ไออย่างเดียวแล้ว
ไอ้กระดุกกระดุกกระเดกเลยนะ
ไม่ชวนเราบ้างเลยอ่ะไป
โอ้โห
ชอบ
ก็ชอบแล้วเนาะของอร่อย
เออ
อู้ทุเรียนครับ
ชื่อ TikTok แกอะไรอะ ยูทูบแกนะ
แน่ไม่ดูของผมแล้ว
เออไม่ติดตามเลยไม่ดูเลย
ไม่ติดตามเลย
เพื่อนมันโทรมาไอ้นั่น
ครับ
ป้ารู้ว่าหนึ่งในใจคุณใช่ปะ
อ่าใช่ใช่
ก็เพื่อนมันมาถามไม่รู้ป้าตอบถูกไหม
ถูกถูกถูก
มัน
พี่วันคนเดิม
มันอยู่กรุงเทพ
ครับ
มันเป็น เอฟ ซี ของสิ่งของวันไง
อ๋อ
ชอบกาวใคร
พ่อกาวนั้นเพื่อนผมที่อยู่ คนสกลนคร เขาอยู่กรมอื่นเขาอยู่ยะลา เขาอยู่กรมที่เจ็ดอันนั้นก็เพื่อนผม
พอเพื่อนถามบอก
พ่อกลาวนะ
เอเอชื่อเฟซมัน วันคนเดิมแต่ชื่อ YouTube มันส่งแต่อะไรวะหนึ่งในใจคุณแม่บอกแบบนี้
ใช่ใช่หนึ่งในใจคุณ
มันก็ติดมันบอกมันไม่เห็นบ่อยอะวะ
อ๋อ
นานๆเห็นสักทีบอกไม่รู้อะไร
ใช่ ใช่ครับ
โอเค
ครับผมขอบคุณครับ
ต้องไปหาแล้ว
นี่ จบภารกิจแล้วใช่ไหม
จบแล้ว
จบแล้ว
ใช่
เป็นไงบ้างได้ยินข่าวว่าไม่สบายกัน
ไม่สบายหมดเลย
ไม่หมดเลย
ตั้งจอปอเลย
เนาะ โอ้ย
พี่ไม่ถ่ายเพื่อนพี่ด้วย
เนาะเขาไม่ทายหรอกเพื่อนพี่นะ
เบา เบา
เขาทักทายกัน
ตาดอ
ตาดอก
ตาตา
เดี๋ยวตาแปลว่าอะไร
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
อ๋ออยู่ข้างบนอยู่ข้างบนอ่า
บองสไลเงียมทอมทอม
มอสลาเนียนคำทอม อืม
ครับวันนี้เราจะพามาดูเพื่อนพี่วันครับไป
ไป
ไปหาเพื่อนพี่วันกัน
ดูน้องๆหวัดดีดูทำท่าหลับอีกดู
สวัสดีครับคุณหมอ
สวัสดีครับอักบา
สุดหล่อ
เออ สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณวันถ่ายอะไรอีกแล้วเนี่ย
อืมอืม เพิ่งตื่นนอนตื่นสายคุณหมอนอนตื่นสาย
โอ้ผมตื่นนานแล้วผม
โอ้ย เออหรืออักบาก
กองร้อยป่วยหมดไม่มี
เออ
ดูแลเลยอ่ะ
เออขอยานั้นด้วยหมูขอยา ขอยาเสมหะหน่อย หมูขอยาเสมหะน้อย
โอ้
นะ
ฮะ ไม่ให้
ขอยาเสมหะหน่อยนะ
ไม่ให้
โอ้โหโหดร้าย
ไม่ให้
มาดูเพื่อนมาดูคุณหมอตื่นสาย หมอ
เอาเอาเอาเลยตื่นใจเพราะว่าตื่นนานแล้ว
ตื่นนานแล้ว
ตีห้าเลยใช่ไหม
ใช
อืม่ มาคุยภาษาใต้ตื่นนานแล้ว
ตื่นนานแล้วเหรอ
เออ
ตื่นนานแน่เหรอ
อืมจะไปไหนเนี่ย
แต่งตัวอย่างนี้ไปซักผ้ามั้ง
เออ คุณหมอตื่นสาย ดูออกมารอเลยมาคอยเลยเอา เฮ้ย เฮ้ย อะไร อะไร อะไรเอาเอาขึ้นเอาขึ้นมาเอา เอาเอาเอาขึ้นมาเอา ขึ้นมาเอา โอ้ออกไปทำงานนิดเดียวเองกลับมาให้ก็คิดถึงกันเป็นห่างกันสามปีเนาะ ไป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 เร็ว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 ไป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  เนี่ย ไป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  อืมจากเสียงนังกระเดียกระดอกไปเร็ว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 ไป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  อ่ะอ่ะ ไปอืม อืม ไปหลังจากรปภพระเสร็จอืม จะมาให้อาจารย์เพชรหุงข้าวให้เด็กๆวันนี้ อาจารย์เพชร อาจารย์เพชร โดเรมอน พี่เพชร พี่เพชร ทำอะไรนะ โอ้เรียกตั้งนานมาอยู่นี่นี่เอง หุงข้าวเหรอ ใส่กี่ถ้วยนะหุงข้าวนะ
ในสี่ถ้วย
กี่ถ้วย
สี่ถ้วยใหญ่
สี่ถ้วยใหญ่อืมอาจารย์เพชรมาหุงข้าว หุงข้าวให้เด็กๆครับผมสี่ถ้วยใหญ่อาจารย์เพชรว่า อ่าหลังจากกลับมาจากรปภพระอาจารย์เพชรก็มาหุงข้าวให้เด็กๆคุยกันไว้ว่าจะหุงข้าวให้เด็กๆอ่า วันนี้ก็ ต้มไก่บดให้เด็กๆครับผมอขอบคุณยายครับผมที่สนับสนุนไก่บดให้กับเด็กๆครับ นี่อาจารย์เพชรหุงข้าวแล้ว ใส่น้ำปลาด้วยไหม <laughs> อืม
ไปใส่กับอนนกับไก่
เนาะ นี่
ก็มาทางไม่สบายพี่น้องเอ้ย
เนาะ
ไข้แตก อากาศเปลี่ยนแปลง ขอขอบคุณ ป้าน้อยมากๆนะครับผมที่สนับสนุนไก่บดให้กับน้องๆในวันนี้นะครับผมนะก็ พวกผมก็ ทำตามเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ขอให้ป้าอายุมั่นขวัญยืนคิดสิ่งใดก็ทรงปรารถนาทุกประการนะครับผมเฮงๆรวยๆนะครับ ตก ไอ้ก็ให้ขึ้นรถลงเรือก็ให้ปลอดภัยนะครับผม
หุงข้าวสี่ถ้วยใหญ่ๆ
เราต้องเช็คดากมันให้แห้งนะครับผม
เนาะ
ถ้าไม่ไม่แห้งนี่มันจะดำจุดตัวจุดตัดจุดตัดนะ ใส่น้ำขนาดนี้พอดีนะครับผม
ไป
ให้มันจมฝ่ามือเรา ใส่น้ำจำนวนข้าวนะครับผม เสียงเบาก็ขอโทษขออภัยนะครับผมนะไม่ค่อยสบายครับผม เป็นไข้หวัด นะ
แป้งในรอตอนเย็นครับผม
เอ้ย
ย่ำย่ำย่ำไปบ่ยังได้อยู่บ่ยังไม่คุณเอา
ไป
ดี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 อ่ะ ไอ มาเร็ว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 อู้เขาเหี่ยวหมดเลย จะนำลายผลบ่ลายดอกเนาะ ได้เวลาแล้วนี่ ขอบคุณ
ขอบคุณป้าน้อยนะครับผมที่
สนับสนุน
สนับสนุนเงินให้ซื้อ
ไก่บดให้กับเด็กๆ
ไก่บดให้กับน้องๆครับผมเด็กๆเด็กๆเจ้าที่จะเดี๋ยวรอก่อนลูกรอก่อนลูก โอ้บักโชคบัก
โหแห้งๆนี้เป็นบดหินดอกโอ้ค่อยๆนะ
นะครับเสียงเบาต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับผมไม่ค่อยสบายนะครับผม
มา
ไอ้โชค
ตอนนี้หลัง จากออกมาจากป่า อาการของผมก็ดีขึ้นแล้วครับ ก็ได้นอนอยู่ในกองร้อยหลายวันแล้วอาการปวดหลังก็ดีขึ้น ตอนนี้ อ่านี่ ว้า โอ้ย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  เหมือนไอ้โชคโชคขี้ดื้อ นี่ไก่บดประมาณสามถุงข้าวสารสี่ถ้วยใช่ไหมเพชร
อืม
มา ขอบคุณป้าน้อย ที่สนับสนุนตังมาให้เราซื้อไก่บด ต้มให้กับเด็กๆครับผมอืม ตอนนี้ก็เพิ่งว่างจากภารกิจต่างๆนั่นแหละผมก็อาการปวดหลังก็เพิ่งหายไม่กล้ายกของหนักครับผมอืม อืมเลย ไปเลยพี่ตักให้เด็กๆ
มา
มา เอามาโชคมามามาโชคมามามา มามามา มามามา อีกหนึ่งเร็วๆ มาเร็วๆมาทางนี้มาทางนี้ มามาทางนี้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  เอา ดูมัน กันดีๆ เราไปให้ ได้แล้ว แดง ไป อาจารย์เพชรไม่สบายเหรอ
ไม่สบาย
เนาะ แล้วกินยาอย่างนี้
กินแล้ว เดี๋ยวไปกินอีกทีนึง
อ๋อ เนาะ
เมื่อเช้าเมื่อวานถ้าไม่ได้ยาหมอปังก็เรียบร้อยเลยพี่น้องเอ้ย
เนาะอ๋อ
เนี่ยซื้อทุเรียนมาให้กินอีกเรียบร้อยเลย
เนาะ
ไข้ขึ้นสูง
อืม
กินยาดักเดี๋ยวไปทีนี้ก็กินอีก
ถอยถอยถอยให้ยังไป ไปกัน ไปเนาะ มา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  มามา อ่ะ
มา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 แดงมา
ดูอาจารย์ มันวิ่งชนไปเลยมันวิ่งมั่วไปนี่ ไปอันนี้ไปฝั่งกุดหลวงตา ขอบคุณยายน้อยมากๆนะครับผมที่สนับสนุนตังมาให้เราซื้อไก่บด
ครับผม ให้กับน้องๆ
ให้กับเด็กๆเจ้าสีขาครับผมตอนนี้ผมก็เพิ่งว่างจากภารกิจต่างๆหลังก็เพิ่งหายปวดแต่อาจารย์เพชรมาป่วยต่อครับ นั่นหลวงตาอ้นครับผมนู่นหลวงตาวัฒนารามนู่น
เจ้า
หลวงตาโอ้หลวงพี่หลวงพี่หลวงพี่อุ้ยงอนงอนงอน
มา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 
เมียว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 
ไปพี่
ให้หมดแล้วเหรอ
อืมมาแล้ว
เอามามา
อืมอืมอืม
เอาให้กินดีๆมากๆเอาเนี่ย มา
ฮัลโหล
แง่แง่ ไปคุณ
หัวโนเลย
เป็นไร
นี่ชนอันนี้
เนาะอ๋อชนตรงไหน
นี่
ไป
หัวโนเลย
อืมโอ้ทำไมเนี่ย โอ้ตอนนี้ก็จะหกโมงจะทุ่มหนึ่งแล้วหกโมงครึ่งหกโมงสามสิบห้าแล้ว ครับผมก็ขอขอบคุณยายน้อยอีกครั้งหนึ่งครับผมที่สนับสนุนตังมาให้เราได้ซื้อไก่บดให้กับ เด็กๆครับผมนี่ หลังจากเราให้อาหารเด็กๆเสร็จแล้วก็จะได้เวลาทำตัวให้เปียกน้ำ ก็จะได้ไปปฏิบัติภารกิจต่อไปอีกครับผม นี่อ๋อขอโทษยาย ครับผมเนื่องจากที่ผมทำอาหารให้เด็กๆช้าเพราะว่าเนื่องจากผมปวดหลังไม่กล้ายกของหนักการหายก่อน ถึงจะได้ทำครับผมขอโทษที่ทำล่าช้าไปครับผม ก็อาจารย์เพชรแกก็หลังจากผมหายเสร็จอาจารย์เพชรแกก็ไม่สบายต่อ
ครับก็อาการ เป็นไข้หวัดนะครับผมนะ ก็หลังจากพี่หนึ่งไม่สบายโดเรมอนไม่สบายน้องเน็กก็ไม่สบายน้องใหม่ก็ไม่สบายตกมาที่ผมคนสุดท้าย นะครับผมนะก็เจ็บคอก็ขอบคุณป้าน้อยอีกครั้งนะครับผมที่สนับสนุน เงินซื้อไก่บดใช่ไหมพี่ให้กับน้องๆสามถุงให้กับน้องๆเจ้าสีขาครับผมก็ขอขอบคุณไม่มีอะไรให้ครับมีแต่คำอวยพรก็ให้ป้าน้อยอายุมั่นขวัญยืนที่สิ่งใดก็ทรงปรารถนาทุกประการนะครับผมเฮงๆรวยก็ให้บารมีหลวงปู่สวงหลวงปู่ทวดหลวงปู่เจียมหลวงปู่หงคุ้มครอง
อ่าสามถุง อ่า
ยายน้อยทุกทุกคนทุกท่านนะครับขอให้ไปไหนขอให้ปลอดภัยนะครับผม ครับ
เอาเสร็จแล้วเหรอ
อืม
ไปก็ได้เวลาไปอาบน้ำ
โอเคครับผมก็ฝาก
ทำตัวกัน
นะครับผมฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมอาจารย์เพชรหมอผีแล้วก็พี่วันหนึ่งในใจคุณด้วยนะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ
ครับ
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับผม
บ จุงกะไม่เอาบางโอนสาธุ
บ๊ายบาย